หากจะพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์สาย touring แนวลุยๆ ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากแล้วล่ะก็ ชื่อของ Honda Africa Twin จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน ด้วยประวัติอันยาวนานของตัวรถและประสิทธิภาพของมันที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงเวอร์ชั่นล่าสุดที่ได้เปิดตัวกันไปในบ้านเราก่อนหน้านี้ไม่นาน ก็กลายเป็นกระแสในทันที ทาง GreatBiker เลยขออาสานำมันมารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันอย่างละเอียดในทุกๆ แง่มุมของตัวรถและการขับขี่ครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับรายละเอียดของตัวรถกันก่อน All New Honda Africa Twin รุ่นล่าสุดนั้นมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า True Adventure ที่ถ่ายทอด DNA จากตำนานแชมป์ดาก้าแรลลี่ รายการแข่งขันสุดโหดระดับโลก และตัวรถนั้นมีไฮไลท์ที่สำคัญอย่างการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่มาอยู่ที่ 1,084 ซีซี โดยจะมากกว่าเวอร์ชันเดิมถึง 86 ซีซีด้วยกัน ส่งผลให้ตัวรถนั้นมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 101 HP ที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 105 นิวตันเมตร ที่ 6,250 รอบต่อนาที โดยที่วาล์วปีกผีเสื้อใหม่และหัวลูกสูบใหม่นั้น จะช่วยทำให้การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง และอากาศไหลเวียนได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ซึ่งถึงแม้ว่าเครื่องยนต์จะมีซีซีที่เพิ่มขึ้น แต่น้ำหนักตัวโดยรวมของรถนั้นกลับเบาลงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ โดยตัวรถจะมี 2 เวอร์ชันให้เลือกก็คือ เวอร์ชันแบบเกียร์ธรรมดา MT และเวอร์ชันแบบเกียร์ DCT ในชื่อรุ่นว่า Adventure Sports ที่สามารถเลือกได้ทั้งเกียร์แบบออโตเมติก หรือเลือกเปลี่ยนเกียร์เองแบบ shift มือแบบ 6 สปีด ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆ ของ All New Honda Africa Twin ทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและรุ่น Adventure Sports ที่เหมือนกันนั้นก็คือ หน้าจอแสดงผลแบบ TFT Digital แบบ Touchscreen ขนาด 6.5 นิ้ว รองรับการทำงานกับแอปพลิเคชัน Apple CarPlay ซึ่งสามารถแสดงแผนที่สำหรับการเดินทางและอีกหลายอย่างได้ และจะมีในเรื่องของโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ถึง 6 โหมดด้วยกัน อย่าง Urban ใช้งานปกติในเมือง ทัวร์สำหรับออกทริป Gravel สำหรับวิ่งบนทางกรวด และ Off-road สำหรับการวิ่งในทางฝุ่นทางดิน รวมไปถึงโหมดการขับขี่ User Mode ให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งได้ถึง 2 โหมดด้วยกัน ทำงานร่วมกับคันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์การช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนั้น จะประกอบไปด้วยระบบ SHTC Honda Select Torque Control ตัวป้องกันล้อหมุนฟรีที่สามารถปรับระดับได้ถึง 7 ระดับด้วยกัน EEB Electronic Engine Brake ควบคุมการทำงานของ Engine Brake ที่จะปรับได้ 3 ระดับ และระบบใหม่ล่าสุด Wheelie Control ป้องกันล้อหน้ายกที่สามารถปรับได้ 3 ระดับ มีระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วของตัวรถขณะขับขี่ โดยทั้ง 2 รุ่นนั้นจะมีเงื่อนไขในการทำงานที่แตกต่างกันเล็กน้อย และยังมีระบบ Cornering ABS เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของระบบเบรก ABS ในขณะเข้าโค้งที่เสริมเข้ามาอีกด้วย ซึ่งระบบทั้งหมดนี้จะสามารถเปิดและปิดการใช้งานได้อย่างอิสระ ทีนี้ในส่วนของฟีเจอร์ที่มีเฉพาะในรุ่นท็อปอย่าง Adventure Sport แน่นอนว่าอย่างแรกเลยครับก็คือระบบเกียร์แบบ DCT 6 Speed ระบบไฟเลี้ยว Cornering Light ที่สามารถเปิดได้เองแบบอัตโนมัติเมื่อเข้าโค้ง และปรับการส่องสว่างตามองศาการเลี้ยวของรถ แฮนด์ปรับอุณหภูมิได้ Heat Grip windshield หน้าปรับได้ถึง 5 ระดับ พร้อมด้วยช่องชาร์จไฟมือถือ ACC Charger ถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง 24.8 ลิตร ส่วนรุ่นเกียร์ธรรมดาจะจุอยู่ที่ 18.8 ลิตร และที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือในเรื่องของโช้คอัพหน้าหลังไฟฟ้าโชว่าที่สามารถปรับเปลี่ยนการยุบตัวและคืนตัวได้แบบเรียลไทม์เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนน ในขณะที่รุ่นเกียร์ธรรมดานั้นจะปรับเป็นแบบ manual และทีนี้ก็มาถึงเวลาทดสอบขับขี่จริงกันแล้วครับ อย่างที่เกริ่นกันไปว่าน้ำหนักตัวและมิติของ All New Honda Africa Twin นั้นน้อยลงกว่าเวอร์ชันเดิมทำให้ตัวรถนั้นมีความคล่องตัวในการขับขี่มากยิ่งขึ้น และสามารถ control รถได้ง่าย แม้แต่ผู้ที่ยังไม่เคยได้สัมผัสหรือลองขี่มาก่อน ก็สามารถปรับตัวทำความคุ้นเคยกันได้อย่างไม่นานครับ หรือพูดง่ายๆว่ามันขี่ง่ายกว่าภาพที่เราเห็นครั้งแรกการทดสอบขับขี่ในเส้นทางฝุ่นแบบออฟโรดนั้น พบว่าการบังคับควบคุมรถนั้นสามารถทำได้ง่ายๆดังใจ ด้วย balance ของตัวรถที่ออกแบบมาได้เป็นอย่างดีทำให้การเอียงรถเข้าโค้ง หรือการขึ้นลงเนินนั้นมีความเสถียรเอามากๆครับ ไม่มีการเสียอาการให้เห็นแต่อย่างใด ทีนี้เราจะลองนำมาทดสอบในการวิ่งทางไกลๆ ออกทริปกันบ้างครับสำหรับรุ่น Adventure Sports นั้นถือว่ากำเนิดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะทั้งการออกแบบชิวหน้าที่ยกมาค่อนข้างสูงทำให้เราสามารถวิ่งยืนพื้นด้วยความเร็วสูงได้อย่างสบายๆแบบลมไม่มาประทะกับตัวเรามากนัก ประกอบกับท่านั่งในการขับขี่ และตำแหน่งของแฮนด์บาร์นั้นออกแบบมาค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวทำให้ลดภาระความเมื่อยล้าในการขับขี่ไปได้อย่างมากครับแต่รุ่นเกียร์ธรรมดาจะมีชิวหน้าที่เตี้ยกว่าพอสมควร ในการวิ่งด้วยความเร็วสูงอาจจะต้องก้มเพื่อหลบลมที่มาประทะตัวเราบ้าง ในส่วนของอัตราเร่งของทั้งสองรุ่นนั้น ถือว่ามีความใกล้เคียงกัน ถึงแม้ว่าระบบเกียร์จะเป็นคนละแบบ แต่ด้วยพื้นฐานของเครื่องยนต์เดียวกันทำให้สามารถรีดอัตราเร่ง และแรงบิดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม การไต่ความเร็วนั้นหายห่วงกับขุมกำลังในพิกัดนี้ สามารถเรียกได้ดังใจครับ แต่แน่นอนว่าในรุ่นของ Adventure Sport ที่มีเกียร์แบบ DCT นั้นจะสะดวกสบายในการขับขี่มากกว่า โดยเฉพาะเมื่อเราเปิดในโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบทำให้การขับขี่นั้นสนุกมากยิ่งขึ้น ในเส้นทางที่อาจจะมีอุปสรรคต่างๆทำให้เราไม่ต้องคอยพะวงกับการเปลี่ยนเกียร์แต่อย่างใด ระบบช่วงล่างถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ในรุ่นเกียร์ธรรมดานั้นออกแบบช่วงล่างมาเพื่อรองรับแรงสะเทือนต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเหมาะสมตามแนวทางของรถเอามากๆ แต่ในรุ่นของ Adventure Sport นั้นจะก้าวไปอีกขั้นด้วยระบบกันสะเทือนแบบปรับไฟฟ้าที่บอกเลยว่ามันเทพมากๆครับ อันนี้ทางทีมงานของ GreatBiker ที่มีโอกาสได้ทดสอบกันหลายคน ต่างก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า ยอดเยี่ยม ช่วยให้การขับขี่นั้นไม่เสียอาการ และลดแรงสะเทือนในการขับขี่ไกลๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับรถที่เอาไว้ออกเดินทางได้แบบถูกจุดที่สุด และสามารถรองรับการขับขี่ได้ในหลากหลายสภาพถนน ทั้งทางเรียบและทางแบบลุยๆ โดยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันในรุ่นเกียร์ธรรมดานั้นจะอยู่ที่ประมาณ 22 กิโลเมตรต่อลิตร และรุ่น Adventure Sport นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 21 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งทั้งสองรุ่นนั้นถือว่าไม่แตกต่างกันมากนัก วัดจากการขับขี่ในหลากหลายสไตล์ที่เราทดสอบกันในครั้งนี้ ซึ่งมีทั้งทางออฟโรดและทางออนโรด โดยรวมแล้วนะครับ ถือว่าทำออกมาได้น่าพอใจทีเดียว เมื่อเทียบกับ CC ของตัวรถและลักษณะการใช้งาน บทสรุปของ All New Honda Africa Twin CRF 1100L ภาพรวมของรถทั้งสองรุ่นนั้นเรียกได้เต็มปากว่ามันเป็นหนึ่งในรถ Adventure Touring ที่ดีที่สุดในยุคนี้ กับการพัฒนาตัวรถมาอย่างยาวนาน ไล่เรียงมาจนถึงรุ่นปัจจุบันนี้ ที่ถือว่าได้ปรับปรุงแก้ไขในหลาย ๆ จุดของตัวรถให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่มองหารถดี ๆ สักคัน เอาไว้ออกเดินทางไกล เพราะเมื่อเราถึงจุดหมายแล้ว ร่างกายของเราจะไม่เมื่อยล้ามากนักแต่อย่างใดทำให้สามารถไปทำกิจกรรมอื่น ๆ ต่อเนื่องได้ อีกทั้งระบบความปลอดภัยและตัวช่วยเหลือในการขับขี่ต่างๆ ก็ทำให้การขับขี่นั้นทั้งสนุกและสะดวกสบายเอามากๆ เชื่อว่าผู้ที่ได้ครอบครองมัน จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางบริษัท AP Honda ที่เอื้อเฟื้อรถในการทดสอบขับขี่ครั้งนี้ และในโอกาสต่อไปทาง GreatBiker จะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆ มารีวิวให้ชมกันอีกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ